นะครับ เต็มรูปแบบเป็นสากลของโลกเลยนะครับ เทศบาลเนี่ยเป็นสากล นั้นหลายแห่งในโลกนี้เขามีคนนิดเดียว มีคนนิดเดียว นะ บางที่บางแห่ง เขาพยายามพูดง่ายๆว่า จ้างเอกชนทำนะ แม้กระทั่งการเก็บขยะเนี่ย เขาจ้างเอกชนทำครับ เขาไม่ต้องทำเอง ไม่ต้องทำเองครับ มันประหยัดกว่ากันเยอะครับ ดูแลคนข้างเดียว นะ วันนี้เราพอเป็นเทศบาลอบตต้องมีรถขยะหนึ่งคัน มีคนอีกน้อยก็สี่คนห้าคนทั้งคนขับ โอ้โห เป็นภาระ งบประมาณมากมาย เดี๋ยวรถเสียอะไรสารพัดสารเพ นะครับ เก็บไม่ทั่วถึงอีกหมาย สารพัดต้องจัดระบบ ผมเคยพูดบอกว่าหลายๆแห่งรวมกันได้ไหมเป็นสหพันธ์ เก็บขยะด้วยกัน จ่ายเงินแชร์กันดีครับ จ้างบริษัท ประหยัดไปเยอะเลย เอาเงินมาพัฒนาดีกว่า แล้วมาเป็นภาระเราด้วย ท่านไม่ต้องห่วงว่าแหม อบตใหญ่เทศบาลใหญ่ต้องคนเยอะๆ ลกครับ นะเมืองใหญ่ๆในโลกนี้ท่านไปดูได้ เขาใช้การบริหารเทคโนโลยีทั้งนั้น คนไปใช้ทางอื่นครับ นะวันนี้แรงงานยังขายเยอะท่านไม่ต้องห่วงครับ งานอีกเยอะ ทุกคนหวังจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเฮลซิงกิ ผมไปดูประปาที่เฮลซิงกิ เขาถ่ายเขาขนน้ำมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ผมเข้าไปในประปาเขาเลยนะครับ เขาดูแลคนล้านกว่าคน ผมเจอคนแค่ห้าคนครับ ทั้งประปา เจอคนแค่ห้าคนครับ มันใช้ระบบ automatic หมดเลยครับ แล้วผมดูน้ำออกมา น้ำเขาดื่มได้นะครับ ของเราเนี่ยผมไปประปานครหลวง โอ้โห คนมันมากมายอย่างนี้ที่จอดรถแทบไม่มีเลย รับผิดชอบคนห้าล้านเอง <laughs> ทำไมมันใช้คนมากมายเหลือเกิน นะ ผมก็ไม่เข้าใจ ในตรงยกตัวอย่างเฉยๆท่าน ท่านกลับไปมองโครงสร้างท่านนะครับ ท่านจะไปห่วงเรื่องโครงสร้าง โครงสร้างเขาบอกว่าให้มีปลัดหนึ่งคน รองปลัดสองคนสมมตินะ ท่านไม่ตั้งก็ได้ผู้ว่า นะเขาเป็นปลัด เขาบอกว่าทีนี้ถึงนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ ก็อย่างนี้ เดี๋ยวให้มันค่อยๆโตไป ก็ทำงานเหมือนเดิมทุกประการ ผมไม่ต้องเสียอะไร เปลี่ยนแค่ชื่อ นายกอบตเป็นนายกเทศมนตรีจบ ปลัดอบตก็ปลัดเทศบาล เปลี่ยนรายางหน่อย ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนป้าย ไม่เห็นเสีย ท่านจำได้ไหมสมัยที่แล้วอ่ะ เขาเปลี่ยน สถานีอนามัยเป็นเทศบาลชุมชนยังได้เลย เขาเปลี่ยนแค่ป้าย เห็นไหมมีเทศบาลเอ้ยมีมีเอ่อโรงพยาบาลเต็มไปหมด แต่ผมผมกำลังมันโจ๊กไปหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าผมกำลังพูดให้ท่านว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำคัญ นะมันอยู่ที่ ผู้บริหารแต่ละแห่งมีกึ๋นหรือเปล่า นะมีกึ๋นหรือเปล่า ท่านสามารถบริหารจัดการ หน่วยงานของท่านมีประสิทธิภาพแค่ไหน ท่านสามารถบริหารงบประมาณได้ดีขนาดไหน ท่านสามารถจัดหารายได้เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของท่านได้ดีขนาดไหนอันนั้นวัดกันที่ความสามารถกันแล้ว นะผมไม่อยากเล่าว่าผม ผ่านตรงนี้มามากมาย นะครับแม้กระทั่งผมเป็นปลัดสุขาผมหารายได้ผมสามารถตั้งงบประมาณได้ด้วยว่าเอาเท่าไหร่ ผมพูดแค่นี้ก็แล้วกันมันอยู่ที่ลูกขยัน บางทีท่านท่านมีแหล่งหาแล้วแต่ท่านไม่หา ท่านร้อยคนมาเสียภาษีแล้วก็ไม่ไปตามเลยภาษีค้างเบิกเลยสตงทวงทุกที่ผมถามให้เลยโดยเฉพาะอบตไม่กล้าไปเก็บเพราะอะไรหัวคะแนนทั้งนั้น <laughs> จริงป่ะ ก็โตผมอ่านดูรายงานสตงทวงนั่นแหละโอ้โหภาษีค้างบานเบิกเลย ทั้งนั้นภาษีก็ไม่กี่ตังค์นะอันนี้อันนี้ต้องกราบเรียนนั้นการเป็นผู้บริหารนั้นต้องกล้าครับกล้าในทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้บริหารไม่ใช่เป็นแต่ใช้เงินนะครับต้องเป็นหาเงินด้วย หาเงินพัฒนาท้องถิ่นนะไม่ใช่หาเข้ากระเป๋านะ หาพัฒนาท้องถิ่นเพราะท่านมี อำนาจหน้าที่ในการจัดเก็บและหารายได้มหาศาลนั้นไม่ต้องห่วง ท่านทำรัฐพาณิชย์ยังได้ นะสบายมากแต่น้อยน้อยแห่งมักที่จะคิดทำ นะน้อยแห่งมักที่คิดทำโตหาเงินจากค่าปรับจราจรยังมหาศาลเลยท่านจะบอกให้ <laughs> ยกเป็นแก่ที่เดียวนะ ผมเป็นปลัดสุขา ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมบอกได้เลยพร้อมแรก ที่ลำปาง ผมต้องการงบประมาณอีกเท่านี้ล้าน ผมบอกให้ทางหลวงไม่ต้องเอาไปก่อนนะไม่ต้องการสมัยนั้น เฮ้ยจับรถความเร็วเนี่ยพอวันนั้นปรับเข้าหมด เดี๋ยวกี่ล้านก็ได้ไม่รู้ <laughs> นึกภาพไหม ไอ้คนขับทางหลวงมันเกินความเร็วอยู่แล้วหนึ่งเกินสองทางโค้ง <laughs> มันมีวิธีการเยอะครับท่านไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้นะครับนี่ก็กราบเรียนว่าฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการยกฐานะนั้นตั้งแต่เราตั้ง อบตมาตั้งแต่สี่สิบนะฮะ แล้วก็การยกฐานะคราวนี้ใช้วิธีการเดียวกันกับการยกฐานะ สุขาภิบาลเป็นเทศบาล เรายกตอนปีสี่สองนะท่านจำได้ นะไม่ต้องมาถามเลยเลยเปี้ยงเลยแต่วันนี้เราก็ต้องทำให้เข้ากติกากฎหมายรัฐธรรมนูญหน่อย นะ เพราะมันยกจากสุขามาเป็นเทศบาลมันก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องถามเลยว่ามีเสียอะไรก็เหมือนยกฐานะอบตเป็นเทศบาลเนี่ยท่านมาเสียอะไรผมยังงงๆอยู่เนี่ยทั้งๆผมก็คำบอกเรื่องนี้มาเยอะแยะ มันเหมือนเดียวกันกับตอนที่ยกสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ถ้าคราวนี้บอกไม่ดีฉะนั้นตอนยกสุขาเป็นเทศบาลก็ไม่ดีสิ เพราะใช้วิธีการเดียวกัน <laughs> ถูกไม่ถูก เพราะนั้นก็ยกพรึบทีเดียวจบเลยนะสี่สองเป็นเทศบาลหมดเลย ใหญ่ก็เป็นเมือง เล็กก็เป็นตำบลใช่ไหมฮะ ถ้าท่านจำได้ หลักการเดิมครับ วิธีการเดียวกัน ฉะนั้นสิ่งที่ยกคราวนี้ไม่ได้กระเทือนท่านเลยนะครับ ต่อให้เลือกตั้งอบตวันนี้พรุ่งนี้ยก ท่านยังเป็นอบตอยู่แต่พรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นเทศบาล มีสมาชิก สี่สิบแปด ก็เป็นสมาชิก สี่สิบแปด จนหมดวาระ ไม่ต้องห่วง อย่าไปห่วงเรื่องว่าต้องเลือกตั้งวันนั้นวันนี้ไม่ต้อง มันเข้าสู่โหมดอัตโนมัติหมด เพราะเราเขียนกฎหมายรองรับไปหมด แม้กระทั่งบางคนห่วงว่า พอเป็นเทศบาลแล้ว จะต้องรับผิดชอบทะเบียนราษฎร แล้วผมจะเอาคนไหนมา ไหนคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องห่วงครับ เหมือนเดิมทุกประการครับ ท่านพร้อมเมื่อไหร่ แจ้งไป ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้อง ให้อำเภอก็ทำไปก่อน นึกภาพไหม ไม่ได้เป็นภาระอะไรเลย <laughs> นึกภาพไหมฮะ ยังไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ ก็ก็กราบเรียนว่านะครับ ผมดูแล้วมีก็ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็หลายๆเรื่องหลายๆราว ปัญหาที่คาราคาซังเราซึ่งยังแก้ไม่ตก ตอนนี้กรมท้องถิ่นก็ปวดหัวปวดเฮดเหลือเกิน ปวดเฮดเวนฮัท แก้ไม่ตกเรื่องเรื่องบุคลากรทะเลาะผู้บริหารเนี่ยนะ มันก็พอมันเป็นเทศบาลแล้วมันรวมกันแล้วมันก็เป็นเยอะกันนะ วันนี้เทศบาลมัน สองพัน กว่าแห่ง ไอ้ไอ้อบตอีก หก ห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง เทศบาล สองพันสามร้อยแปด แห่ง รวมกันแล้วนี่รวมๆ แปดพัน เลยนะเนี่ย นะ มัน มัน มันสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับ อีกเยอะเลย วันนี้พอเป็นอบตจะขอไปอยู่เทศบาล เทศบาลก็ไม่ให้ แหมมันคนละเกรด <laughs> พอเทศบาลจะเอาไปลงอบต เฮ้ย มันลดเกรด ใช่ไหม ใช่ไหม มันก็มั่ว แต่ที่พอมันเกรดเดียวกันแล้วมันก็ง่ายขึ้นหน่อย นึกว่าไหม มันมีคล้ายๆ มันมีวอลลุ่มใหญ่ขึ้น มันโอ้โหตั้งเกือบ แปดพัน แห่ง <laughs> ยังไงต้องแก้ปัญหาได้สินะ ผมว่านะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีหลายๆเรื่อง ก็อยากจะพูดเพราะว่าผมดูเวลาแล้ว เหลือชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวอีก สี่ห้า คนพูด แกขึ้นอารัมภบทหมดเวลาพอดีกินข้าวนะ ผมก็จะพูดเนื้อๆหาสาระตรงนี้ เพราะผมดูพยายามติดตามนะครับ แม้กระทั่งหนังสือที่ส่งลงไปแล้วถามเจ้าที่เมื่อวันซืนที่ตอบกลับขึ้นมาก็ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับ ก็ยังมีส่วนหนึ่งเท่านั้นเองประมาณแสนกว่าฉบับมั้ง ตอนนี้กำลังประมวลอยู่ใช่ไหม แต่เห็นด้วยหกแสนกว่านะครับ ที่ที่ที่เข้ามาแล้ว ไอ้แสนกว่าผมก็อนุมานได้แล้วครับ ก็คงเป็นอบตที่มันเกินหกหมู่ <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันนะเราก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน แต่นี่แกไม่รู้อ้างไงแกอ้างเลยงบประมาณภาระอะไรเรื่องปกติครับ นะฮะก็เหมือนกับ นักเรียนน่ะโดนจับได้ก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะเรื่องปกติ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับอันนี้แต่ว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่หลักการและเหตุผลครับนะผมผมผมฝากท่านเท่านี้นะครับนี่เป็นข้อที่ทางพระท่านรัฐมนตรีท่านห่วงใยและท่านอยากเห็นบ้านเมืองเจริญจริงๆท่านคิดอะไรเยอะครับแต่ท่านเป็นคนไม่ค่อยพูด เหมือนยังพูดกับท่านประธานปวีณเลย เพราะท่านท่านทำเยอะแต่ไม่พูดหรอกท่านกำลังคิดระบบส่งน้ำจาก เขื่อนชัยนาทมาเลยวันนี้น้ำจะได้สะอาดและกระจายส่งนะครับ แบบท่อใหญ่มาเลย นะ